โอ้ย โอ้
รถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ครับ
ย
สองคันสวนกันถนนเล็ก ไม่พ้นครับ
พ้นไปเลยพ้นแล้ว คันนั้นน่ะอีกคันเนี้ยหักหักซ้ายเนี่ยเอาไปเลย เฮ้ยคันนี้อยู่เฉยดิ เอ้ยคันนี้ไม่ต้องหักแล้วเมื่อกี้เนี้ย โอ้ยโคตรเก่งอ่ะ หืมคันนี้โคตรเก่งเลยอ่ะโอ้ย
ถ้าคันนี้ไม่เบี่ยงนะคันขวาไม่เบี่ยงอ่ะ ไม่พ้นหรอก
โอ้ยโคตรเก่งเลยอ่ะคันเนี้ย สุดยอดเลยพี่เยี่ยมมาก เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมมาก
มึงมึงเยี่ยม <laughs> มองคันนี้ด้วยเดี๋ยวเฉี่ยวเราไป
โคตรเก่งเลยอ่ะ
เยี่ยมเดียว
โหดีนะนะมันมีตรงนี้อ่ะถ้าไม่มีตรงนี้นะหืม
อืม ดูดิกวาดหมดเลยบางใบไม้
คันนู้นนะขับไม่เก่ง โหยโคตรเก่งเลยอ่ะ
ถนนเล็กอ่ะพอเจอสวนกันเสร็จเลยอ่ะ
ปกติคันเดียวก็เต็มถนนแล้วอ่ะ
อืมคันเดียวก็แย่แล้วครับ
โอ้ยโคตรเก่งเลยอ่ะ
นานๆจะเจอเจอกันทีรถเกี่ยว
เก่ง
สองคันขึ้นเทรลเลอร์มาสวนกันนะ
ถ้าเกี่ยวหน่อยหนึ่งนะหืมหลุดเลยหล่นเลย
มันนั่นเลย กลางคืนวิ่งยังต้องระวังนะบางครั้งก็เผลอหลายรอบเหมือนกัน อ่ะมันยื่นมาเห็นไหม
นี่ถ้าสวนกันกลางคืนอ่ะ
มองไม่เห็นนะดิอืม
เรียบร้อย
รอรถเก๋งอะมองไม่เห็นหรอกมันยื่นมาขนาดไหนอะ
โอ้ย
เนี่ย
เกิน
แล้วเขาวิ่งเร็วเท่านะ
เขาน่า เขาน่าจะทำให้มันพอดีนะไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ทำให้มันเล็กลงหน่อย ขับอย่างซิ่งเลย เกินมา